สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กันที่คาราวานนะคะ สายเพิงพระนาง มีไอซ์มีหมอวายโย แล้วก็มีพี่กุ้งทัศนี หลายๆคนถามว่าจะติดตามการเดินทางของพวกเราได้ยังไง ทุกคนคะเข้าไปใน Google แล้วก็ search คำว่า เลือกตั้ง 69 พรรคประชาชน แล้วมันจะขึ้นมาเป็นลิงก์แรกเลยถ้าทุกคนคลิกเข้าไปในลิงก์นี้ แต่นะ ความพรรคเด็กเนิร์ดค่ะอวดด้วยว่าในพรรคมีเด็กเนิร์ดเยอะเราเลยสามารถที่จะทำสิ่งนี้ได้เห็นทุกคนเห็นรูปรถไหมคะ รูปรถที่อยู่ทั่วประเทศไทยตอนนี้ก็คือเป็นคาราวานถามว่าสายเราอยู่ตรงไหนนะคะนี่จังหวัดตากสายเราอยู่ตรงนี้ สมมุติว่าคลิกเข้าไป นี่จะบอกเลยว่าความเร็วเท่าไหร่นะคะ แบตเตอรี่แล้วก็อยู่บนถนนเส้นไหนแล้ว GPS แบบเรียลไทม์ ใครอยากตามพวกเรานะคะ สามารถกดติดตามได้ที่ในนี้ แล้วก็ถ้าอยากรู้ว่าเวทีใหญ่ๆเนี่ย พวกเราไปที่ไหนบ้างทุกคน search เข้าไปในพรรคประชาชน พรรคประชาชนนะคะ นี่ กดเข้าไป โพสต์มันจะอยู่นี่ pin เอาไว้นะคะ โพสต์เมื่อ3 วันที่แล้วน่ะเห็นไหมสายเพิงพระนาง เวทีตอนเย็นจะไปที่ไหนบ้างอะไรยังไงนะคะ นี่ครบทุกสายใครอยู่แพร่น่านเลยภูเก็ตเชียงใหม่ยะลาปัตตานีอยากจะรู้ว่ารถผ่านหน้าบ้านฉันวันไหนนะคะ ไปดูได้ แล้วก็ถ้าอยากรู้ว่าแบบรายละเอียดแบบว่า 11 โมง 12 โมงผ่านที่ไหนนะคะ กดคำว่าพรรคประชาชนแล้วก็ตามด้วยชื่อจังหวัด ในเพจจังหวัดทุกๆจังหวัดอ่ะจะมีบอกว่า คาราวานพวกเราเนี่ยจะไปแวะที่ไหนบ้าง แล้วก็สามารถติดตามนะคะ เวทีเล็กเวทีย่อยเวทีใหญ่ ไปแวะตลาดนู่นนี่นั่น แล้วก็มาทักทายได้ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมมีของติดไม้ติดมือมา ทุกคนจะบอกว่า ควรไหมวะ โอเคไม่เป็นไรเลยนะเอาทุกคนคะ นะคะ ตอนนี้ดิฉันกำลังแข่งขันกับคุณธนาธรอยู่ ดังนั้นพ่อแม่พี่น้องที่สายเพิงพระนางจะได้เจอกันอย่าลืมนะคะ เห็นรูปภาพของคุณเอกเมื่อวานหรือยัง อย่าให้สายเราแพ้ คือจริงๆเนี่ยเราอะได้มาเยอะ แต่ว่าเมื่อวานนะคะ ผ่านจังหวัดไหนก็ให้ทีมงานจังหวัดนั้นให้ผู้ช่วยหาเสียงไป วันนี้ ไม่อยากแพ้ แพ้ไม่ได้มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีพ่อแม่พี่น้องจังหวัดตากกาดนั่งยองตอนเย็นถ้าเจอกันนะคะ อย่าลืมติดไม้ติดมือมาคนละอย่างสองอย่างจะเอาไปอวดพี่เอก สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กันที่คาราวานนะคะ สายเพิงพระนาง มีไอซ์มีหมอวายโย แล้ว ก็มีพี่กุ้งทัศนี หลาย ๆ คนถามว่าจะติดตามการเดินทางของพวกเราได้ยังไง ทุกคนคะเข้าไปใน Google แล้วก็ search คำว่า เลือกตั้ง 69 พรรคประชาชน แล้วมันจะขึ้นมาเป็นลิงก์แรกเลย ถ้าทุกคนคลิกเข้าไปในลิงก์นี้ แต่นะ ความพรรคเด็กเนิร์ดค่ะ อวดด้วยว่าในพรรคมีเด็กเนิร์ดเยอะเราเลยสามารถที่จะทำสิ่งนี้ได้อย่างทุกคนเห็นรูปรถไหมคะ รูปรถที่อยู่ทั่วประเทศไทยตอนนี้ก็คือเป็นคาราวานถามว่าสายเราอยู่ตรงไหนนะคะ นี่ จังหวัดตากสายเราอยู่ตรงนี้ สมมุติว่าคลิกเข้าไป นี่จะบอกเลยว่าความเร็วเท่าไหร่นะคะ แบตเตอรี่แล้วก็อยู่บนถนนเส้นไหนแล้ว GPS แบบ real time ใครอยากตามพวกเรานะคะ สามารถกดติดตามได้ที่ในนี้ แล้วก็ถ้าอยากรู้ว่าเวทีใหญ่ ๆ เนี่ย พวกเราไปที่ไหนบ้างทุกคน search เข้าไปในพรรคประชาชน พรรคประชาชนนะคะ นี่ กดเข้าไป โพสต์มันจะอยู่นี่ pin เอาไว้นะคะ โพสต์เมื่อ3 วันที่แล้วน่ะ เห็นไหมสายเพิงพระนาง เวทีตอนเย็นจะไปที่ไหนบ้างอะไรยังไงนะคะ นี่ครบทุกสาย ใครอยู่แพร่น่านเลยภูเก็ตเชียงใหม่ยะลาปัตตานีอยากจะรู้ว่ารถผ่านหน้าบ้านฉันวันไหนนะคะ ไปดูได้ แล้วก็ถ้าอยากรู้ว่าแบบรายละเอียดแบบว่า 11 โมง 12 โมงผ่านที่ไหนนะคะ กดคำว่าพรรคประชาชนแล้วก็ตามด้วยชื่อจังหวัด ในเพจจังหวัดทุกๆจังหวัดอ่ะจะมีบอกว่า คาราวานพวกเราเนี่ยจะไปแวะที่ไหนบ้าง แล้วก็สามารถติดตามนะคะ เวทีเล็กเวทีย่อยเวทีใหญ่ ไปแวะตลาดนู่นนี่นั่น แล้วก็มาทักทายได้ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมมีของติดไม้ติดมือมา ทุกคนจะบอกว่า ควรไหมวะ โอเค ไม่เป็นไรเลยนะเอาทุกคนคะ นะคะ ตอนนี้ดิฉันกำลังแข่งขันกับคุณธนาธรอยู่ ดังนั้นพ่อแม่พี่น้องที่สายเพิงพระนางจะได้เจอกันอย่าลืมนะคะ เห็นรูปภาพของคุณเอกเมื่อวานหรือยัง อยากให้สายเราแพ้ คือจริงๆ เนี่ยเราอะได้มาเยอะ แต่ว่าเมื่อวานนะคะ ผ่านจังหวัดไหนก็ให้ทีมงานจังหวัดนั้นให้ผู้ช่วยหาเสียงไป วันนี้ ไม่อยากแพ้ แพ้ไม่ได้ มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีพ่อแม่พี่น้องจังหวัดตากกาดนั่งยองตอนเย็นถ้าเจอกันนะคะ อย่าลืมติดไม้ติดมือมาคนละอย่างสองอย่างจะเอาไปอวดพี่เอก